ไม่มีฮะตอนนี้คุมก็ไม่มีความดันก็ต้องคุมแต่ไม่มีฮะไม่มี
อ๋อความดันอย่างเดียว อ๋อ
เบาหวานก็ไม่มี
ไม่มีนะสุขภาพแข็งแรงเนาะ
ฮะ ครับ
โอเค
นี่แต่ว่ามัน ร่างกายมันจะเสื่อมถอยไปทุกวันทุกวัน
อ๋อใช่ไหมเนาะ <chuckles> ก็ตามอายุขัยเนาะ
ครับผม อันนี้ก็ต้องยอมรับ
จะทำต่อไปจนหมดแรงเนาะ
ครับหมดแล้วเมื่อไหร่ก็เลิกเมื่อนั้น
อ๋อโอเค ลีลาด้วยไหมการโยกเอวอะไรประมาณเนี่ย
ครับ จังหวะ
จังหวะใช่ไหมอ๋องั้นมันจะไม่ได้สัดส่วนเนาะจังหวะ
ครับผม ขายอาหารนี่มันทุกอย่างเนี่ยมันต้องมีทักษะ
ครับ
นะครับ
อืม ไปเรียนรู้ที่ไหนมา
เยาวราช
เยาวราชนะอ๋อเป็นครูภาครักจำนะ
ผมเป็นเด็กเยาวราช
อ๋ออ๋อ
ก็ที่เยาวราชโตที่เยาวราชครับ
อ๋อเลย
แก่ที่เชียงใหม่
เห็นลีลาการตักเลย
ครับ
จำมา ถุงหนึ่งนี่จะมีกระเพาะปลากี่อันอ่ะ
ประมาณ5 ถึง 6นะ
5 ถึง 6อันเลยเหรอแล้วตีนไก่เหรอ
ครับ ตีนไก่หนึ่งอัน
<chuckles>
<laughs> เลือดอีกสี่นะ
อ๋อถ้าพิเศษนี่ตีนไก่สองเลยนะ
ครับผม
เลือดอีกสี่
เลือดอีกสี่
อ๋อเป็นสูตรเลยนะเนี่ย
แล้วก็จะมี เนื้อไก่ปนด้วยครับ
อ๋อเนื้อไก่ป่นด้วยนะ
ครับ แล้วตรงนี้ก็จะมีไข่
มีไข่ไก่น่องไก่
น่อง
บอกเออคุ้มเลยใช่ไหม <chuckles> ถูก ถูกคุ้มได้อัดได้ครบทุกรสเลย
ถ้ามัน ครับ
อ๋อกระเพาะปลาเป็นสาม
การตัดกระเพาะปลานี่มันก็มีเทคนิคนะ
เออ
ไม่ใช่ว่าทุกคนตัดได้หมด
ครับ
บางคนนี่ตัดไม่เป็นไม่รู้จะตัดอะไร
อ๋อ
ไอ้นี่ก็เยอะไปไอ้นั่นก็น้อยไปอะไรนะครับ
อ๋อครับวงที่ผมเห็นเขาใส่หน่อไม้ด้วยอ่ะ
แค่นั้นแหละ ฮะอันนี้ก็มีหน่อไม้เหมือนกัน
อ๋อมีหน่อไม้ใช่ไหมข้างในนะ
เพราะ เราจะไม่ใส่ลงไป
อ๋อ
แล้วแต่ลูกค้าที่เขาชอบนะฮะแต่วันนี้ไม่มีหน่อไม้แล้วหน่อไม้หมดแล้ว
อ๋อ อ๋อไม่มี